นี่จะหันหลังให้กับครอบครัว ง่ายๆอย่างนี้เหรอ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหม อุ้ยสาวน้อยกินขนมจีน หมดแล้วเหรอคะ อร่อยไหม ฮะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม อร่อย อุ้ย ไม่ต้องบอกเลยว่าอร่อยไม่อร่อย อุ้ย อุ้ย